แล้วมาดูโกเค็ทสึของ Roy ร่าง UR พลัง 61 ล้านอันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวัน โกเค็ทสึที่ต้องบอกเลยว่าโคตรจะเดือดโคตรจะอันตรายนะจุดๆนี้ไม่มีใครสู้พี่ Roy ได้แล้วท่านผู้ชม และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม ONEPUNCH MAN ราคาถูกครับนี่แหละครับผม Wisdom Top Up นะครับผมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยครับต้อง Wisdom Top Up นะครับบอกเลยว่าถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม ONEPUNCH MAN ถูกๆไวๆแบบนี้นะครับผมอย่าลืมนะ Wisdom Top Up นะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวโกเค็ทสึแบบเดือดแบบแน่นๆแบบเน้นๆกันนะครับโกเค็ทสึของ Roy ครับ4ดาว3ดาวม่วงครับพลังอยู่ที่61ล้าน8แสนนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้พลังโจมตีครับอยู่ที่2ล้าน4เลือดอยู่ที่ประมาณ39ล้านนะท่านผู้ชมมาดูแต่ละชิ้นกันก่อนครับก็เป็น HP นะฮะกับอัตรา critical ครับ HP HP เปอร์เซ็นต์นะครับหลักเนี่ยโกเค็ทสึของ Roy จะเน้นเป็นเลือดนะครับเป็นหลักนะก็จะเล่นเป็นสายเลือดเลยนะครับชิ้นนี้ครับเป็น HP กับความเร็วนะครับมีความเร็วแซมใส่มาด้วยนะครับในส่วนตัวกางเกงแล้วก็มาในส่วนของตัวถุงมือครับก็จะเป็น HP กับ HP เปอร์เซ็นต์ครับก็จะเป็นเลือดกับเลือดเปอร์เซ็นต์เน้นๆกันเลยนะครับทั้ง4ชิ้นใส่เป็นเซตอัศวินจักรกลนั่นเองนะครับก็จะมีการลด damage ที่ทำได้เพิ่มเติม 30% นะครับอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนการ buff ครับการ buff 6 ดาวม่วงเต็มๆเลยนะครับทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับก็จะเป็นตัวของการ buff ปีศาจครับเน้นเลือดแน่นๆกันไปเลยครับส่วนออฟรองข้างล่างครับก็จะเป็นเลือด2แถวนะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็เลือดธรรมดา1แถวนะครับชิ้นนี้ครับก็จะเป็นตัวของ ตรงนี้น่าจะเป็นต้านทานนะครับจะเป็นต้านทานนะผสมกับตัวของอัตรา critical ด้วยนะครับ1ชิ้นนะครับก็จะเน้นเป็นประมาณนี้ครับสายถึงนะครับชิ้นนี้ครับก็จะเป็นอัตรา damage 2แถวนะครับเป็นเลือดนะฮะแล้วก็เป็นเลือดออฟรองเนี่ยอยู่ที่2แถวนะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะใส่มาแบบเบิ่มๆในส่วนแผ่นทักษะครับมาตรงนี้เป็นแผ่นแทงทะลุเวล8 2ชิ้นนะครับมีแผ่นกำลังเวล8 2ชิ้นครับคมดาบเวล8แล้วก็แผ่นกำแพงแข็งเวล8นะครับใส่เป็นประมาณนี้ครับเน้นแบบแทงเบิ่มๆแทงจ๋าๆเลยนะครับผมโกเอสึร่างนี้พลัง61ล้านครับ ก็เป็นโกเอสึอันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันตอนนี้นะครับในส่วนของ Roy เนี่ยพลังรวมๆทีมตอนนี้ก็ประมาณเกือบๆ400ล้านแล้วนะจังหวะนี้ครับเบิ่มเบิ่มเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูในศึกดวลกันเลยครับว่าเวลาไปแข่งเนี่ยในสัปดาห์แรกเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาเดี๋ยวไปดูความโหดของโกเค็ทสึของ Roy กันด้านขวามือครับเป็น Roy ครับด้านซ้ายมือก็เป็นตัวของซิลแฟง นะครับซึ่งด้านขวามือเนี่ย Roy เล่นเป็นคอเกริวกันชุบนะครับแล้วก็เล่นตัวของโกเค็ทสึครับยืนอยู่ตรงกลางครับมีเจนอสมีโกเค็ทสึนะครับมีตัวของคิงนะแถวหลัง3ตัวนะครับแล้วก็ combo กับเจนอสครับด้านหน้าก็จะเป็นตัว damage นะครับอย่างเจ้า Hellfire Flame นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นซุยริวอยู่ในทีมนี้แล้วนะครับซึ่ง Roy เนี่ยแกเล่นเป็นสายแบบนี้เป็นหลักนะแท้งจัดจ๋าเลยนะครับก็เอาซุยริวออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนโกเอสึเข้ามานั่นเองนะครับส่วนตัว damage ที่เหลือก็เหมือนเดิมเป๊ะๆเกลวงเกลวินเนี่ยแกก็ใส่มาอยู่นะทางฝั่ง Roy โอเคครับจังหวะนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเดเจนอสครับ damage หลักของทีมแล้วก็ยิงปืนใหญ่ไปปั๊มจังหวะนี้โอ้โห ยังเน้นๆกันอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูโกเอสึของ Roy ว่าทำ damage ได้เท่าไหร่มาจังหวะนี้ครับเร่ง speed ความเร็วมาก่อนครับเปิดมาแล้วแล้วมาแล้วครับ ultimate skill ครับจากทางฝั่ง King Engine ครับแล้วดูครับโกเอสึดอกนี้เท่าไหร่ดอกแรกกระทืบมาแล้วก็ กระแทกหน้าไปโอ้โหโล่เต็มๆครับจังหวะนี้โล่เต็มๆโล่เน้นๆนะครับก็ต้องบอกว่าตัวของโกเอสึเนี่ยหลักๆเนี่ยเราเอามา support อยู่แล้วนะครับไม่ได้จะมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เอามาเป็น damage จ๋าๆอะไรเงี้ยเราก็เล่นเป็น support นะฮะส่วนตรงนี้ด้านซ้ายมือนี่แกก็เอา Hellfire Flame ออกนะครับแล้วก็ใส่เป็นตัวซูริวนั่นเองนะครับในส่วนของตัวซิลเวอร์แฟงโอเคเดี๋ยวไปดูทางฝั่งซ้ายมือกันบ้างครับเวลาใส่ตัวซุยริวมา combo กับเจ้าเจนอสเนี่ยเป็นไงบ้างแล้วเจนอสยิงมาโอ้โห44 ล้าน damage ครับตัวนี้แล้วก็ไล่ ulti ดองดองหนึ่งทีครับโอ้โหแล้วทั้งฝั่งขวามือนะ Roy นี่แกติด stun ไปแล้วครับโกเอสึแล้วโกเอสึแกฟาดหน้ามาหนึ่งทีโอ้โห คือเฉพาะยังไม่มานะครับแต่ว่าจริงๆคือ ใน meta นี้นะครับถ้าเรามีโกเอสึนะฮะมันก็จะมีการให้โล่เพิ่มนั่นเองนะครับซึ่ง Roy ก็ตัดสินใจเล่นเป็นคอเกรุกันชุบนะครับด้านซ้ายมือแกก็เล่นคอเป็นเกรุกันชุบเหมือนกันนะน่าจะโล่ยาวๆโล่เน้นๆเลยนะครับจังหวะนี้ครับแล้วโกเอสึฟาดมาปังโหอัดหน้ามาจังหวะนี้ครับ61 ล้านครับ damage เนี่ยอาจจะไม่ได้จัดจ้านมากนะครับเพราะว่าเป็นสายเลือดนะฮะดอกนี้หลักๆเราให้เจนอสครับเป็นตัว damage หลักของทีมอยู่แล้วนะครับซึ่งโกเอสึเนี่ยเรามาเพื่อ support ทีมเป็นหลักนั่นเองนะครับแล้วก็ยืนแบบแน่นๆแข็งๆนั่งเหมือนร่าง SSR บวกเหมือนร่าง SSR ที่ผ่านมานะครับเน้นแบบแน่นโอ้โหแล้วดาบปักมา398 ล้านครับ ดอกนี่ครับ398 ล้านจากทางฝั่งตัวของ Roy ครับโอ้โหปักทีนี่หัวหลุดนะเกียจังหวะนี้ครับดูโกเอสึ Roy นี่แกก็สบายๆอยู่นะครับมา phase นี้เกลวินเตะหน้ามาเตะหน้าจังหวะนี้โอ้เรามาไล่ ulti มาคิงเอนจินมาแล้วครับตัวนี้คิงไล่ ulti ตอกแตกตอกแตกมา phase 2แล้วก็มากระทืบหน้าโกเอสึแล้วก็หินฟาดมาหนึ่งที่โอ้โห59 ล้านครับ จังหวะนี้59 ล้าน damage นะท่านผู้ชมครับดอกนี้โอ้โหแล้วก็ยิงปืนใหญ่มา92 ล้านครับโอ้เจนอของ Roy นี่มันค่อนข้างจะแรงพอสมควรเลยนะอัปเดตอัปเกรดล่าสุดนี้น่าจะโหดพอสมควรเลยนะครับมาครับจังหวะนี้ แหมแล้วไม่อยากจะคิดเลยว่า เดือนหน้านี่คอนเทนต์ใหญ่จริงๆครับแฟดประกายแสงของ Roy นี่น่าจะเข้าเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับบอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะสำหรับเจ้าแฟดประกายแสงโอเคจังหวะนี้ปาดมาโอ้โห เข้าเต็มโล่เต็มๆครับ phase นี้แล้วก็ไล่ต่อยมาลองดอยคุโยดอยคุโยสองหมัดโอ้โหดอกนี่ครับแล้วก็เวสึกับฟาดอีกหนึ่งทีโอ้โหโล่เน้นๆนะท่านผู้ชมจังหวะนี้ครับแล้วตัว damage หลักอย่างเจนอสครับพยายามจะเร่ง damage 10 ล้านโล่เต็มๆครับ phase ที่3ครับผ่านไปเอ้ย phase ที่2เป็น phase ที่3แล้วก็ดองดอยคุโยเอาเฉพาะอย่างเท่ต่อยมาจังหวะนี้1ที2ที3ที4ทีโอ้โห โลขึ้นเหมือนกันนะครับ จริงๆอยากเห็นแบบเนี่ยจริงๆผมอยากเล่นแบบนี้มากเลยแบบ combo โกเอสึกับเจ้าซูริวนะแบบ โคตรมหาเท่มาจังหวะนี้แล้วก็ต่อยหน้ามาใส่โอ้โหโลขึ้นเหมือนกันนะครับทางฝั่ง Roy แล้วก็ดาบปักหนึ่งทีโอ้โห เต็มเต็มหน้าแล้วเจนอสครับ ultimate skill ยิงอัดมาโอ้โห แม่ แล้วตอนนี้ phase 2 Roy โดนโถมเหมือนกันครับจังหวะที่ต่อย2หมัดโอ้โห Hellfire Flame หายไปแล้วแล้วก็ดาบปัก283ล้านครับเรียบร้อยกระเทียมดองฮะโอ้โหดาบปักของ Roy ครับ แรงจัดๆเลยนะครับเกือบจะโดน เด็กตบแล้วแต่ว่าตบเด็กคืนได้นะครับโอ้โหดาบปักทีหายหมดเลยครับ โคตรจะแรงครับผมจังหวะนี้ดาบปักหายปิดเกมไปเลยครับโอ้โหนี่แหละครับการมีโกยสื่อนะ รับ damage เจนอสเต็มๆรับ damage เจนอสแบบแน่นๆนะท่านผู้ชมครับจังหวะนี้ครับก็เป็นการรีวิวโกเกสึนะครับผมมาตรงนี้ฮะพลัง61ล้าน8แสนนะครับก็ต้องบอกเลยว่าใครที่มา meta นี้นะครับโกเกสึเป็นหนึ่งตัวละครที่ต้องมีนะครับต่อให้ damage อาจจะไม่ได้สุดจัดหรือว่าจ๋าๆนะครับแต่สุดท้ายแล้วการที่มีโล่2ครั้ง2ขั้นเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อทีมมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่าตัวละครเรานี่จะได้ถึกขึ้นนะครับแล้วก็มีจังหวะสวนนะเพราะว่าใน meta เผาไหม้เนี่ยมันเมื่อกี้เห็นไหมฮะตัว Roy เนี่ยพลัง350ล้านนะแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยพลังแค่200กว่าล้านเองเกือบเอา Roy ลงนะฮะแต่ว่าโล่ของโกเอสึมัน buff ทิ้งไว้นะครับเลยทำให้ทำ damage ไม่ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าจะสำคัญมากๆนะครับในเซิร์ฟเวอร์ไทยตอนมานะครับก็เตรียมของไว้นะครับใครที่อยากปรับของนะครับก็ดู Roy เป็นตัวอย่างก็ได้ครับก็เล่นเป็นสายเลือดเป็นหลักนะฮะแล้วก็ damage นี่ก็ถือว่าเป็น damage รองได้แหละนะครับแต่หลักๆคือเราเอามาเป็นตัว sub buff อยู่แล้วนะครับไม่ใช่ damage หลักนะครับเพราะตัว damage หลักมันจะเป็นเจนอสครับ combo กับเจ้า Hellfire Flame อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันในคลิปนะครับโอเคครับก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวโกยซื้ออันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันของ Roy ครับพลัง61ล้าน8แสนครับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในศึกดวลเทพนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ